สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดร.อานนท์จับโป๊ะพิธาเคยบอกได้ปริญญาตรี2ใบ เนื้อหาใจความนะครับ อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า อานนท์ได้โพสต์ข้อความ ลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อวานนี้ครับมีอาจารย์อาวุโสท่านหนึ่งจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ได้ส่งข้อความมาบอกว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย ไม่ได้จบปริญญาตรี2ใบจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กับ University of Texas at Austin อย่างที่ให้สัมภาษณ์ในสื่อหลายๆสื่อนะครับ ผมเช็คในเว็บไซต์แล้วเนี่ย นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ให้สัมภาษณ์จริงว่าได้รับปริญญาตรี2ใบจากทั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็ University of Texas at Austin แต่ท่านอาจารย์ท่านนี้เนี่ยยืนยันว่าโปรแกรม BBA ภาคภาษาอังกฤษของธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับ ได้ปริญญาตรีของธรรมศาสตร์ใบเดียวเท่านั้นแหละครับไม่ใช่ Dual Degree แต่อย่างใด นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเป็นแค่นักเรียนแลกเปลี่ยนที่ UT หรือว่า University of Texas at Austin แล้วก็โอนผลการเรียนกลับมาเทียบหน่วยกิตที่ธรรมศาสตร์เท่านั้นนะครับ เรื่องนี้เนี่ยน่าจะตรวจสอบได้ไม่ยากหรอกครับขอเชิญชาวโซเชียลทั้งหลายลองตรวจสอบดูกันแล้วกันนะครับว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยพูดจริงหรือว่าโกหกกันแน่ เวลาที่เราจะพูดอะไรเนี่ยถ้าเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่โกหกเนี่ยนะครับ อะไรที่เป็นข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกครับ อะไรที่เป็นความคิดเห็นมันเปลี่ยนแปลงได้ จะจับว่าคนไหนโกหกหรือไม่โกหกเนี่ยก็ให้ดูว่าเขาพูดข้อเท็จจริงในหลายครั้งแล้วเรื่องเดียวกันเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า อยู่กับร่องกับรอยหรือไม่แค่นี้แหละครับ พอลิเกเนี่ยเป็นตัวอย่าง ให้จับโป๊ะง่ายที่สุดเลยเพราะว่าพูดข้อเท็จจริงไม่เคยตรงกันสักครั้งเดียวนะครับ